ชาวพี่น้องชาวบางแคทวีวัฒนาตลิ่งชันเนี่ยมีความห่วงใยว่าถ้าเราบริหารน้ำแล้วเนี่ย น้ำไม่ไปเนี่ยและน้ำค้างอยู่ที่ทวีกับบางแคเหมือนทุกวันเนี่ย เราจะทำอย่างไรครับ กับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าวันนี้ปัญหาน้ำขึ้นแล้ว นะครับผมว่าท่านข้อมูลผิดหรือเปล่าฮะว่าน้ำขึ้นเซนเดียวครับ
จากที่ประชาชนในพื้นที่ 4 เขต ได้แก่บางแค ภาษีเจริญ ตลิ่งชัน ทวีวัฒนา และประชาชนที่อาศัยอยู่ปลายคลองมหาสวัสดิ์ได้รวมตัวกันออกมาชุมนุมที่บริเวณสะพานข้ามคลองบางเชือกหนัง ถนนกาญจนาภิเษกจุดเชื่อมต่อระหว่างเขตตลิ่งชันกับเขตทวีวัฒนา เพื่อขอความชัดเจนจากศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.และสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
ประโยชน์นะครับเรื่องน้ำนะครับเรื่องการระบายน้ำ
ในเรื่องการจัดการน้ำที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ของพวกเขา
นะครับ
จากการเปิดประตูระบายน้ำ 3 ประตูที่คลองควาย
ซึ่งตอนนี้ปัญหาใหญ่สุด
คลองซอย และคลองขุนศรีบุรีรักษ์เป็น 1 เมตร ส่งผลให้ระดับน้ำทั้ง 4 เขตเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานกว่า 10 เซนติเมตรค่ะ ในช่วงเย็นนางกองการสุบรรณ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางแคนายประภัสธีรพงษ์ธรผู้อำนวยการสำนักงานเขตทวีวัฒนา และนายสุราชเจริญชัยสกุล วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางมาชี้แจง และทำความเข้าใจกับประชาชน
ข้อมูลทั้ง10ผู้สื่อข่าวที่จะอยู่กับผมนะฮะ
พร้อมรับฟังข้อเสนอ
ตั้งแต่
ซึ่งประชาชนได้เรียกร้องให้ลดประตูระบายน้ำลงจาก 1 เมตร เหลือ 60-70 เซนติเมตร ซึ่งทางสำนักการระบายน้ำได้รับฟังข้อเสนอดังกล่าวไว้พิจารณาค่ะ และอีกหนึ่งข้อตกลงคือ นับจากนี้อีก 2 วัน ระดับน้ำที่คลองบางเชือกหนัง จะต้องเพิ่มขึ้นไม่เกิน 10 เซนติเมตร ถ้าเพิ่มเกินกว่า 10 เซนติเมตรประชาชนจะรวมตัวกันมาปิดประตูระบายน้ำที่คลองทั้ง
ชนเขื่อนลงไปมีน้ำ
3 แห่งค่ะ
ผมขอคำยืนยันแค่นี้ ว่าน้ำจะมากี่เซนและมาอีกกี่วันได้ไหมครับ ขอคำตอบแค่นี้เอาความชัดเจนแล้วต้องตัดสินใจได้นะครับ
ถ้าเราควบคุมการเข้ามันได้เนี่ยผมรับรองว่าในพื้นที่จะไม่ท่วมครับ ในพื้นที่ของบางแคนะครับ ระดับเนี่ยก็คงจะไม่มากกว่านี้นะครับ
แต่ถ้าน้ำเกิน10 เซนท่านไม่ทำดำเนินการ ขอโทษนะครับเราต้องใช้มติของพี่น้องนะครับที่ใช้สิทธิ์ของเราตามที่ท่านได้รับปากเอาไว้
นอกจากข้อตกลงว่าสำนักการระบายน้ำจะควบคุมไม่ให้น้ำในพื้นที่ทั้ง 4 เขต เพิ่มขึ้นเกิน 10 เซนติเมตรแล้ว ประชาชนยังเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเครื่องสูบน้ำมาช่วยสูบระบายน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วค่ะ สิริธรบุญญาคม Voice TV รายงานค่ะ